นั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาไปคอนเนาะ
คันมันต่ำจังซี่เป็นจั่งใด
เอา เร็วๆ ย่านฝนมา ฝนมาน้ำก็มาเลยนี่ โอ้ อย่าสูงหลาย
มันถืกขอพอดีเลย
ขออยู่ แต่ว่าเจ้าเอาสูงโพดอ่ะ เห็นบ่
เห็นบ่
เห็น เอาหน่อไม้น่ะ ซ่างมันเห็นแล้วจ้ะ เอา ลุยเนาะบัดเนาะ ผ่าน้ำ เอาหม่องขอพอดีจ้ะซ่าง นี่ โอ้ย ยังมีหน่อในดินอยู่จ้ะ
ครับ ยอดหน่อไม้เฮามื้อนี้ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินได้แกงอยู่เด้อครับผม เพราะว่าก็มีพี่น้องเข้ามาเอานำเนาะ หน่อไม้ก็
น้ำท่วมนำแน่
น้ำท่วมครับ แล้วก็เพิ่นขึ้นสูงนำครับ นี่ สายฝนทำการคอน ส่วนใดที่อ่อนเพิ่นก็สิเก็บใส่ถุงครับ
พี่จ้ะ น้ำมาท่วมเบิดแล้วป่าหน่อไม้ จนสิฮอดสาวฝนแล้วพี่
สวัสดีครับผม สวัสดีในวันที่ 25 ครับ กันยายนครับผม 2568 เด้อครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าหน่อไม้เนาะสาวฝนเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาต้องสู้กับน้ำเนาะ
แม่นครับ
น้ำกำลังมาจ้ะ เพราะอีกส่วนหนึ่งน้ำท่วมป่าหน่อไม้แล้วเนาะ
ครับผม
ไปจ้า แบบมื้อนี้เร่งรีบเด้อจ้ะ เพราะว่าย่านน้ำมาแฮง ไปจ้า ซ่างลุย อ้าว ขอแหลกแหงมาของเฮาถึงบ่เนาะเสียม พี่จ้ะ น้ำมาท่วมเบิดแล้วป่าหน่อไม้ จนสิฮอดสาวฝนแล้วพี่ โอ้ย ถ้าลุ้นถ้าชมกันจะสิส่งมันส่ำใด เอาจ้ะ ได้ละซ่างได้อยู่ สู้กับน้ำจ้ะมื้อนี้ เอ้ย นอนนั่นบ่ถึงดอกเนาะ บ่ถึงดอก เอาขอเทิงอีก ขึ้นเทิงอีก ของแก้น เออ นั่นน่ะ โอ้ ชั่วเดียว สุดยอดจ้า เออ สีขาวแล้วซ่าง เนี่ย คือเปิ้น นี่ เอาอีกส่วนหนึ่ง ลุ้นนำซ่างกุ้งจะขาดบ่
ขาด นี่ เป็นโซนนั้นนะ
อ๋อ ให้เพิ่นไหลลงมาพี้ละ สับให้ขาด โอ้ย เอา
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดทางบั้งไฟบ่ครับ โอ้ย โดนไปแล้ว แล้วหลุดอีกเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดียวนี่นะครับ
โอ้ ลงปันบั้งไฟบัดนี้
โอ้ย มันความอลังการเด้อครับเด้อ
ใหญ่แฮง
เอา ลุย
สับออก โอ้ย ใส่ละนอละ โอ้ย ใส่บ่ละสร้าง เออ หันแล้ว
ต้นไข่นี่บ่
ต้นนี้ไข่นี่
เดี๋ยวมายางไปซุมื้อแล้วเด้อครับผม
เอายางย้อนว่าน้ำท่วมเนาะ
แม่นครับ
ก็เพิ่นอยู่แต่ในน้ำเพิ่นจ้ะ เอาจ้ะ มื้อนี้สิได้เอาแหนงเพิ่นเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาลงไปหากอหน่อไม้บ่ได้เลย เอ้ย ไปสร้างเฮ้ย หัก หัก เอาจ้ะ สร้างเขาไปเอาแหนงเพิ่น ได้แกงแหนงแล้วจ้ะมื้อนี้ เบิ่งติละจ้ะน้ำ โอ้ย อ้าว มื้อนี้เฮาสิหาแหนงไปทุบแกง มา มา พี่ จ้ะ สูงๆ เอาอย่างใดซะ เอาเบิ่ง โยกโยกโยกก็หักดอก โอ้ ถึงกับพาแกของ อุ้ยเนาะ เอาซะ โอ้ โอ้ หักแล้ว หักแล้ว สู้ อ้า ถืกเจ้าของ พี่น้อง สักจึก <laughs> นี่เอาตัวนี้เลยนี่ สัว สัวไอ้ซื้อ นั่น เห็นบ่ เอ้ย อันตรายแฮง อ้าว เรียบร้อย เอาจากไล่ได้แต่หน่อเพิ่นอันนี้เนาะ
แม่น
กอเพิ่นบ่น้ำบ่ท่วม
เอาส่ำนี้บ่
เอาเลย นั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาไปคอนเนาะ
คันมันต่ำจังซี่เป็นจังได๋
เอา เร็วๆ ย่านฝนมา ฝนมาน้ำก็มาเลยนี่ โอ้ อย่าสูงหลาย
มันถืกขอพอดีเลย
ขออยู่ แต่ว่าเจ้าเอาสูงโพดอ่ะ เห็นบ่
เห็นบ่
เห็น เอาหน่อไม้น่ะ อีกหน่อหนึ่งจ้ะ
เห็นนะบ่ล่ะครับ
เห็น นี่จ้ะ อยู่หกๆ
สีงามแฮง
จ้ะ แหนงเพิ่นบัด ทางนี้พี่น้องเพิ่นมาบ่ฮอดบ่ อันนี้ดำๆ น่ะ มีหน่อบ่ซะ
ยังเหลืออยู่ทางนั้น
นี่จ้ะ กอนี่ เอาแหนงก่อนสร้างน่ะ นี่ๆ เดี๋ยวจะไปแนมไกลปะนะ
ย่าน ย่านน้ำ
มาพี่ นี่ เอาแหนงนี้ก่อน
เอ๊ะ
อันดี หน่อนี่เพิ่นเอาเสียมสับเอาจ้ะ โอ้ย แหนงพุ่นเนาะ นี่เด้หน่อต่ำๆ
นี่นะ
เออ โอ้ย จังได้จังสับแฮงแท้ละสร้าง มันก็วงไก่ตัวล่ะ พุ่น ตัวพุ่นสับนะพุ่น แหนงเพิ่นน่ะ สับให้เพิ่นลงทางนั้น เฮาจังเอา
เอาทางพุ่นเนาะ
จ้ะ อ่ะ บัดนี้ เอา ตัวเทิงวะ อยู่ดิ นอนเอาได้บ่น่ะ ถึงวะ
สุดแขนนาง
โอ้ย สุดแขน อ่ะ ได้เสย จ้ะ ขาดบ่
ขาด แต่ว่ามันไหลลงยากเนาะ ขาดแล้วเด้นี่
งัดขึ้น ลงมาได้แล้ว งัด งัด ออกมาข้างนอก นั่น เรียบร้อย หน่อสวยๆ หน่อหนึ่งจ้ะ โอ้ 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 สิลงแล้ว สิลงแล้ว นั่น เรียบร้อยจ้ะ ได้อยู่จ้ะ หน่อนี่ หน่องามเลยจ้ะ แหนงงามๆ เลย โอ้ย สร้างมันเห็นแล้วจ้ะ เอา ลุยเนาะบัดเนาะ ค่าน้ำ เอาหม่องคอพอดีจ้ะสร้าง นี่ ใส่อีก นี่ เอาแหนงเพิ่นเนี่ยนะ หักเลย น่ะ สองสามแหนงเพิ่น สี่แหนง เสียมบังเด้อ เดี๋ยว สับเพิ่นมาทางนี้ละ เอาจ้ะ โอ้ย แต่ว่าหน่องามงาม แต่ว่าอยู่ทางในเบิด
เอาอย่างให้เนาะ
โอ้ย
เอาเป็นห่วงเลยเด้อครับ
นั่นดิ เราไกลมือจ้ะ เอาให้เบิดเด้อ เสียดาย นี่ทางใต้นำ รอเจ้าของน่ะแหม
ใช่
บ่เห็นอีหลีนี่
ได้ล่ะ
แหนงหน่อไม้จ้ะ สร้างบ่เห็นแหนงพี่น้อง เอา สร้างเอา โอ้ย ยังมีหน่อในดินอยู่จ้ะ พูดเลยขาวๆ ซับเอาเลยนะ เดี๋ยวเสียมเข้าไป
นี่นะ
นั่นแหละ แหนงนั่นน่ะ โอ้โห ฝงเลยจ้ะ ส่วนเอา
เทิงๆ ไปเจ้าอะไรก็จะว่า
ได้แล้วเนาะ เอาลุย ลุยเลย อู้ หอสะฝนมับเลย โอ้ คือเอาง่ายแท้นอน
ลงล็อกเลย ใช่เหรอครับ
เอาถึงบ่ล่ะ
บ่
โยกขึ้นเลย
ฮะ
โยกบ่ได้เนาะ
โยกบ่ จะมักโยกมันบ่
บ่ขาดแล้วคะเนี่ย บ่ขาด เอาลุยซะ
เห็นบ่ล่ะ
เห็น สับเลย ก่อนนี่ก็ได้หลายหน่อจ้ะ
สามสี่หน่อนะทุกคน
จ้ะ ดียังมีกอให้เอาได้อยู่จ้ะ
เกือบบ่เหลือบ่
เกือบบ่เหลือ เกือบน้ำท่วมเบิด
อุ้ย พี่เลยเขา
โอ้ เฮงดี เอาง่ายๆ จ้ะ สร้างนี่มาเอาตัวนี้นี่ แหนงคนนี้ มุกๆ นี่
ใช่เหรอ
นั่นดิ สับเลย สับเหงามัน
เดี๋ยวนะ นี่บ่
จ้ะ
โอ้ย น้ำ
น้ำคมแฮงเด้อ อ่ะ เบิ่งอีกกอหนึ่งจ้ะ สิมีบ่ เอ้ย หนองเทิงจะมีหน่อไม้ยักษ์ ส่วนนี้สาวฝนบ่ได้เข้าจักเทื่อ มีแต่กอใหญ่ๆ เฮ้ย ขึ้นเทิงเบิดบ่ อุ้ย ลองมุดไปพี้เบิ่ง ในทางเข้าไปนี่
หานอนนั่งดินนั่งดิน เออ แตกเบิด
อุ้ย ตอนนอนนั่งดินเนาะ สิใหญ่แฮงเลย อาด เงาเขาเอา เป็นไง เป็นไง โอ้ มือกองค่าน้ำ เห็นบ่ นี่ อุ้ย กอคือใหญ่แฮง มีบ่ โอ้ย พี่น้องพุ่น มันขึ้นสูงหมดแล้ว
เอาอยู่บ่เขา
เอ้า พี่น้อง จะเพิ่นสับจั่งใดสิได้บ่เนาะ งัดงัด ใส่วิธีงัด เนี่ย เอาเข้าข้างในเฮียง คือบ่ล่ะซะ คือแล้วบัด
คือหยังเขา
คือตาออกได้อยู่ อู้ เจ้าคือสิเก่งซะบัด
เกี่ยวที่เราบ่ทันลงกันดี
อู้ ลุ่นลุ่นลุ่น อู้ บ่รอดดอกส่งนี่
หน่อใหญ่แฮง
เออ พี่ พี่ สอดทั้งพี่ นี่มาสอดเสียงพี่ เออ สอดเข้าไปเลย เออ สิเรียบร้อยแล้วไป
ไป มาเบิ่งไกลๆ นี่ มันเด็ดแฮง
นี่มันเด็ดแฮงพุ่นนะ เออ
โอ้ย ตัวสิได้
ตัวสิได้แต่ละหน่อเนาะ โอ้ เด็ดของเพิ่นอีหลีจ้ะ
เห็นบ่ออกมาทางนอกสิก็สิบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่วนสิได้
แม่น
ส่วนลงมาหาเจ้าของพี่ โอ้ย ยังสิยากอีกอยู่
ได้ทุกคนคือบ่จ๊ะวะ
เอาลงขี้ดินก่อน นั่นเห็นบ่ เขี่ยออกไปเลย อย่าสับเด้อ เขี่ยไปออกไป
บ่สามารถเข้าไปใกล้ได้ปานใดเด้อครับ
น้ำคมแฮง แฮงกอใหญ่แฮงคมนะจ๊ะ
แม่นครับ แฮงกอใหญ่แฮงน้ำใหญ่ครับ ขออภัยนำเด้อครับผม
สาแน่ ขอโทษขออภัยจ้ะ เบิ่งติล่ะ เสียงกับฝนตกอยู่ไสล่ะสางเอ้ย อากๆ อยู่
ฝนตกดีแฮงช่วงนี้
น้ำที่สิมา
มาใส่ล่ะ
มาป่าหน่อไม้ อ้าด ดูนะ สะพอเพิ่นอยากได้แฮงจ้ะ
ครับ ยอดหน่อไม้เฮามื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินได้แกงอยู่เด้อครับผม เพราะว่าก็มีพี่น้องเข้ามาเอานำเนาะ หน่อไม้ก็
น้ำท่วมนำแน่
น้ำท่วมครับ แล้วก็เพิ่นขึ้นสูงนำครับ นี่ สาวฝนทำการคอน ส่วนใดที่อ่อนเพิ่นก็สิเก็บใส่ถุงครับ
โอ้ยนึกว่าแต่สิบ่ได้เนาะ
นี่ครับ บ่เฮาเอาไปเฮาก็ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงนำแหน่ครับ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮาก็เฮ็ดใส่สังฆทานเนาะ
จ้ะ
หน่อไม้ส้มก็ไปให้เพิ่นใส่สังฆทานแหน่ครับ แต่ว่าที่เอาไปนี่ก็สิไปเฮ็ดไว้อีกเนาะสาวฝนเนาะ
แม่น
ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับว่าสิพาพี่น้องหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะเพราะว่าป่าหน่อไม้ก็น้ำท่วม
นี่ครับช่วงนี้ก็รอเห็ดอยู่เนาะ
รอจ้ะรอ
รอก็อีกคิดว่าคันแม่นแดดฝนบ่ตกจัก2-3มื้อนี่สิมีเห็ดออกใหม่เนาะสาวฝนเนาะ
ออกแน่นอนจ้ะ
ครับ
ว่าเฮ็ดหยุดโดนอยู่เนาะ
จะได้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวฝนกับสร้างกุ้งหน่อยเด้อครับอย่าถิ่มอย่าปาไปไสเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะพยายามหาคลิปอยู่จ้ะเพราะว่าฝนก็ตกไปไสบ่ได้
แม่นครับ
แล้วฝนก็เป็นไข้นำนี่
ช่วงนี้สาวฝนเพิ่นสิบ่ค่อยสบายปานใดครับสงสัยสิขึ้นภูหลายเด้อครับเด้อ <laughs> ขึ้นภูหลายพอเวลามาพักแล้ว2-3มื้อแล้วร่างกายมันบ่อยู่ตัวครับ
เลยไข้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าต้องไปซุมื้อจ้ะ
ครับอุ้ยหน่อไม้แต่ละหน่อก็บ่ธรรมดาครับ
โอ้ใหญ่คันหมองน้ำท่วมแห้งคักเนาะ
แม่นสีสันนี่ส้มออกส้มอมแดงเนาะสาวฝนเนาะ
งามสวยงาม
ครับออกเหลืองนี่จักหน่อย เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าสิเบิดฤดูกาลเพิ่นแล้วบ่สาวฝน
เบิดแล้วจ้ะ
นี่ครับอีกสีสันหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ละกอก็สิบ่คือกันครับ อีกสีสันหนึ่งสิเป็นม่วงครับม่วงออกอมชมพูเนาะชมพูแดงนี่จักหน่อยนะครับขออ่อนสาวฝนก็สิเก็บเมื่อบานนำส่วนตัวนั้นก็
สิแกงจ้ะ
แกงครับ
แกงเพิ่น
เฮ็ดหน่อไม้ถุงก็แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
หน่อในดินก็มีแต่ว่าบ่หลายเนาะห่างๆเนาะสาวฝนเนาะ
โอ้ยเพิ่นขึ้นยาวเบิดแล้วล่ะเบิดหนาเพิ่นน่ะจ้ะส่วนมากเขาเจ้ามาเอาแหนงแหนงเพิ่นไปแกง
ก็ไปอยู่เด้อครับไปรอหาเห็ดปวกเบิ่งซ่อมเบิ่งน้ำบานแต่ว่าก็บ่เห็นเนาะสาวฝนเนาะ
บ่ออกจ้ะ
ออกแต่ว่าออกบ่ทันคักน่าสิเป็นรอบ
ออกพรรษา
แม่นครับ ดอกทวนเพิ่นบ่เขาเอิ้นอิหยังก็
ทวนเพิ่นน่ะนะ
แม่นเนาะออกบ่คักเนาะสาวฝนเนาะก็ออกคักนี่ต้องพืบไปเลยเนาะ
ออกบ่ทันคักปานใด
เอาครับผมคาถาเบิ่งยอดใดยอดมานตอนถ่ายคลิปนั้นสาวฝนเนาะ
จ้า
ว่าสิได้สิมานส่ำใดเด้อครับผม
จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดหน่อไม้จ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่เด้อจ้ะ ขนาดน้ำท่วมจ้ะ แต่ว่าตอนนี้มืดฝนมาแล้ว สาวฝนก็ต้องฟ้าวออกจ้ะ ย่านน้ำมาอีกเนาะสางเนาะ
ข้ามคลองฝายบ่ได้ครับผม
ถ้าน้ำมานี่คือออกจากป่าหน่อไม้บ่ได้เลยจ้ะนี่ ท่วมหัวสาวฝนแน่นอนจ้ะ
มันเป็นเกาะอยู่กลางเนาะ
แม่นพี่ อุ้ย ถือว่าโชคว่าหมานได้หลายอยู่จ้ะ แป๊บเดียว กอที่น้ำบ่ท่วมเลยจ้ะนี่ กออยู่สูงเนาะสางเนาะ
แม่นครับ
เฮาเอาประมาณสามสี่ สี่ห้ากอเนาะสาง
ครับผม
จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานส่ำใดจ้า
สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก่อนสิจากกันไปก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับ ผู้ที่เข้ามารับชม ทั้งที่รับชมอยู่แล้วครับ และผู้ที่เข้ามารับชมใหม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับผม ร่ำรวยเงินทองครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า